สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Uncle GAG ลุงกากนักสำรวจกับ Clair Obscur Expedition 33 และเช่นเคยวันนี้ลุงมาแนะนำอีกหนึ่งตัวละครและกลไกของเขา ตัวละครนี้มาแทน Gustave ครับ เขามีชื่อว่า Verso Verso นั้นเป็นตัวละครที่อยู่ในแก๊งศูนย์นะแก๊ง Zero Expedition Zero แล้วก็อยู่รอดมาจนถึงตอนนี้อ่ะก่อนจะไปรับชมกันครับว่าทักษะของ Verso นั้นเข้าใจยังไงฝากกดปักตะไคร้ให้ลุงเล็กน้อยครับ ถ้ากดเรียบร้อยแล้ว เราไปดูกัน Verso เป็นตัวละครที่เน้นการทำ perfection แล้วก็ไต่ rank เป็นตัวละครที่มี damage base damage attack ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ เข้าใจง่าย กลไกของเขาเนี่ยเข้าใจไม่ยากเลย กลไกวิชาที่ Verso ใช้ครับ มันมีชื่อว่า perfection ไอ้ perfection เนี่ยมันเป็นการไต่ rank เพื่อเพิ่ม damage ให้กับท่าหรือ skill ต่างๆ นั่นเอง ถามว่า perfection คืออะไร perfection อ่ะให้เข้าใจว่ามันคือจำนวนฮิตที่เราโจมตีใส่ศัตรู หรือว่ามันเพิ่มจากวิธีอื่นได้ด้วย อย่างเช่นเรื่องของการ parry การหลบการโจมตี การเคาน์เตอร์ การ dodge อะไรก็ได้ที่เป็นการกระทำของ Verso อันเนี้ยจะเพิ่มฮิตหรือ perfection ทีละขั้นทีละขั้น แล้วพอ perfection มันไปถึงจุดหนึ่งอะครับ มันจะได้สิ่งที่เรียกว่า rank มา rank มันก็จะไล่ระดับไปตั้งแต่ D ไป C ไป B ไป A ไป S สูงสุดอย่างเงี้ย โดยที่ damage มันจะสูงหรือมันจะไม่สูงมันขึ้นอยู่กับเจ้าตัว rank นี่แหละ เพราะว่าใน skill ของ Verso แต่ละ skill อ่ะ มันจะต้องการ rank ที่ไม่เท่ากัน นะครับ ในการที่มันจะเพิ่ม damage พิเศษหรือว่ามีสถานะพิเศษของ skill นั้นๆขึ้นมา นั่นแหละครับ คือกลไกของ Verso ฟังดูเข้าใจไม่ยากใช่ไหมคือแค่ไต่ rank ให้ถึง rank แต่ความยากมันอยู่ตรงนี้ คือเวลาเราตีหนึ่งฮิต ไอเกรดตัวที่อยู่ขวามือของเราที่เป็นตัวหนังสือ rank มันจะเริ่มจาก D ก่อนนะครับ เวลาเราไปสู้เนี่ยมันจะเริ่มจาก D ก่อน แล้วค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง S ทีเนี้ยเวลาเราจะไต่ rank ขึ้นไปแต่ละอันน่ะ ตัว perfection หรือจำนวนฮิตในแต่ละ rank อ่ะ มันจะไม่เท่ากัน ลุงให้เข้าใจแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะไต่ rank ขึ้นไป rank มันจะขึ้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับ damage นะทำ damage แรงแค่ไหน ถ้าโจมตีทีเดียว rank ก็ไม่ขึ้น rank จะขึ้นได้จากจำนวนฮิตหรือจำนวน perfection ที่เราทำได้ ยิ่งจำนวนฮิตหรือจำนวน perfection ที่เราทำได้เยอะเท่าไหร่ rank ก็จะยิ่งเร็วขึ้นเท่านั้นนะครับ โดยที่ rank เนี่ยมันจะนับเริ่มจาก D ก่อน สมมุติว่าจาก D ไป C เราจะต้องการอย่างน้อย 3 ฮิตหรือ 3 perfection จาก C ไป B ต้องการ 5 ฮิตหรือ 5 perfection จาก B ไป A ต้องการ 7 ฮิตหรือ 7 perfection และจาก A ไป S เนี่ยมันจะต้องการอยู่ประมาณ 12 ถึง 15 ฮิต โดยรวมนะ โดยรวมเลย แต่ว่าไม่ต้องไปกังวลโอ้โหเราจะเอาท่าไหนมาตีให้มันได้ 15 ฮิตอะไรเงี้ย คือทุกการกระทำอย่างที่ลุงบอกตอนแรก แม้ว่าเราไม่ได้เป็นฝ่ายโจมตีศัตรูนะครับ แต่ว่าการ parry หรือการ dodge หรือว่าการเคาน์เตอร์เนี่ย ถือว่าเป็นการกระทำมันเพิ่ม perfection ได้หมด อย่างเช่น เราหลบได้ เรา perfect dodge เรา parry ได้ พวกเนี้ยถือว่าเป็น perfection ทั้งหมด นับฮิตหมดเลย มันก็เลยกลายเป็นว่าบางทีเราตั้งรับแต่ว่า rank เราขึ้นได้เหมือนกัน อันนี้เข้าใจไม่ยากแล้วใช่ไหมทีเนี้ยลุงจะบอกข้อสำคัญของ Verso อย่างหนึ่ง ตอนเวลาเราเก็บอะเราเก็บ perfection เราจะเก็บไปทีละฮิตทีละฮิตทีละฮิตใช่ไหมแต่เวลาเราโดนโจมตีเมื่อไหร่ perfection มันแปลว่าความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์แบบ พอเราโดนโจมตีปุ๊บ rank เราลดเลย ฟังดีๆนะ rank เราลดเลย ไม่ใช่ perfection ลดนะครับ ไม่ใช่จำนวนฮิตที่เราเก็บสมมุติว่าจาก D ไป C เราต้องการ 3 ฮิต สมมุติเราตีไป 2 ฮิต 1 2 3เราพอตีฮิตที่ 4ปุ๊บเราขึ้น rank C ใช่ไหมพอเราขึ้น rank C ปุ๊บเนี่ย แล้วเราไต่ไปอีก เราไต่ไปถึง B เราตีไปอีก 5 ฮิต แล้วเราไปถึง B ปุ๊บตอนนี้เราอยู่ที่ B ก่อน พอเราอยู่ที่ B ปุ๊บ เวลาเราตีอะฮะเราไม่ได้ลดจำนวน perfection ที่อยู่ใน B ลงมา แต่เราหล่นจาก B ลงมา C เลยอย่างนี้เลยนะครับมาหล่นทั้ง rank เลย เพราะนั้นมันต้องสมบูรณ์แบบ การเล่น Verso คือเป็นการเล่นที่สมบูรณ์แบบนะครับคือถ้าไม่ทำ damage เขาก่อน จนศัตรูเนี่ยมองเท่งไป เราก็ต้องมั่นใจว่าเราไม่โดน damage ไม่งั้นก็ต้องมานั่งเก็บ rank ใหม่อย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นการเล่น Verso เนี่ยการ parry การ dodge ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับจำไว้เลยนะ ถ้าโดนโจมตีจะเสีย rank หนึ่งทันทีเลย อันนี้แหละครับคือ Verso ในแง่ของ skill ของ Verso ครับ ถ้าเราสังเกตดีๆ มันจะไม่เหมือนกับของตัวละครอื่น ตัวละครอื่นเนี่ยที่มุมขวาเนี่ย มันจะเป็นตัวบอกครับว่าเวลาใช้ skill นั้นแล้วจะได้อะไร จะได้ธาตุอะไรนะครับ หรือว่าจะได้ stack อะไร แต่สำหรับ Verso แล้ว เจ้าตัวนี้เป็นตัวบ่งบอกว่าการใช้ skill นี้ได้นั้นจะต้องไปถึง rank อะไร และมันจะให้ผลพิเศษ ไม่ใช่ว่าอยู่ rank อื่นใช้ไม่ได้ แต่ว่ามันจะได้ผลดีที่สุดถ้าเราไปถึง rank ที่มันกำหนด อย่างเช่นตัว follow up เนี่ยสังเกตนะครับ ถ้าโดยปกติเราใช้ skill follow up มันต้องการ rank S ใช่ไหม แล้ว AP มันใช้ 5 แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ใน rank S แล้วเราใช้ skill เนี้ยมันจะใช้ AP แค่ 2 เอง เนี่ยตัวอย่าง คือมันจะบอกว่า skill นี้เหมาะกับ rank อะไรให้ผลอะไร ลองดูตัวอย่างอื่นอย่างเช่น Defiant Strike มันจะบอกว่า อันเนี้ยใช้ที่ rank B rank อื่นใช้ได้นะ แต่ถ้าใช้ที่ rank B เนี่ยมันจะเพิ่ม damage เห็นไหมมันจะแตกต่างกับตัวอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว skill มันเราจำเป็นจะต้องไปให้ถึง rank แล้วมันจะได้ประสิทธิภาพ หรือได้ เป็นทักษะพิเศษเพิ่มเติมลด AP บ้างเพิ่ม damage บ้างอะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็คือข้อมูลเฉพาะตัวของ Verso ทีเนี้ย เวลาเราเพิ่ม rank ให้เร็วอะครับ มันก็มีวิธีในการเพิ่ม rank ให้เร็ว เพราะว่ามันต้องการจำนวนฮิตใช่ไหม เพราะนั้น Verso เนี่ยเราสามารถยิงรัวๆได้ เรายิงรัวๆเพื่อเพิ่มเจ้าตัว perfection หรือจำนวนฮิตให้ไปถึง rank ที่ต้องการได้เช่นกัน แต่ว่าในบาง skill มันจำเป็นจะต้องใช้ skill บางอย่างเพื่อถัดขึ้นไปให้มันไปถึง rank S ก็มี อย่างเงี้ยนะครับ ก็ ต้องลองไปดูกันอีกทีหนึ่ง เพราะงั้น skill แนะนำของ Verso ลุงก็แนะนำให้เข้าใจง่ายๆว่าควรเป็น skill ที่มันมีจำนวนฮิตเยอะๆ ถ้าสมมุติว่ามันทำฮิตได้เยอะ โอกาสที่มันขึ้น rank มันก็ง่าย เวลาใช้ skill นะไม่นับการยิงยิงเนี่ยมันทำได้เยอะอยู่แล้ว แต่ว่า AP มันก็จะใช้ไปเรื่อยๆใช่ไหม เพราะนั้นมาดูกันตรงนี้ว่า skill ที่แนะนำที่ลุงอยากจะแนะนำในตอนเริ่มต้นก็จะมีอย่างนี้ อย่างเรื่องของตัว Strike Storm อย่างเงี้ย Strike Storm นี่ก็จะให้5ฮิต นะครับให้5ฮิต แต่ถ้าสมมุติว่าติดคี มันจะเพิ่ม perfection เพิ่มฮิตไปอีก 2 ด้วย แล้วการใช้งานมันอ่ะ มันแค่ rank 4มันเพิ่ม damage โอเค แต่จุดอ่อนมันก็มีนิดนึงคือมันต้องใช้เจ้าตัว AP ค่อนข้างเยอะ แต่ก็เป็น skill หนึ่งที่แนะนำนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าเป็น skill ตอนเริ่มต้นที่เรามีก็ได้ skill ตอนเริ่มต้นที่เรามีเนี่ย มันจะเป็น skill ที่มีชื่อว่า Assault Zero อย่างเงี้ย นะครับ คือ Assault Zero เราขึ้นไปถึง rank B มันจะเพิ่ม damage แล้วก็มันให้ 5 ฮิตเหมือนกัน ทีเนี้ยเราเวลาเราติด critical hit เนี่ยมันก็จะเพิ่ม perfection ให้ 1 เห็นไหมมันก็ง่ายขึ้นนะครับในการที่จะขึ้น rank อันนี้ก็เป็นอีก skill หนึ่งที่สามารถใช้ได้ หรือว่าจะเป็น Phantom Star ก็ได้ Phantom Star ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจแต่ว่ามันต้องไต่ไปให้ถึง rank S นะครับ มันจะทำ damage ค่อนข้างรุนแรงใส่ศัตรูทุกตัวแล้วเบรกด้วย อันนี้ก็ดี แรงมากนะ skill นี้แรงมากเออถ้าดูจากตรงนี้แรงมากเลยนะ มันเป็น high เป็น massive damage เลยนะครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้เลยเนาะประมาณนี้เลยครับ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเจ้าตัว Verso เวลาเราเล่นเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของความสมบูรณ์แบบนะครับ พยายามไม่ให้โดนโจมตีเพื่อให้เรา ทำ rank ได้สูงที่สุด เพื่อรีด damage ให้สูงที่สุด เพราะนั้นเวลาเราเลือก pick toss เราก็ต้องมาดูครับว่า pick toss ไหนที่มันทำให้เรา parry หรือหลบจริงๆหนักไปทาง parry แหละ parry แล้วเรามีผล พิเศษจากตัว pick toss มา อย่างเช่นอย่างเงี้ย Perilous Parry เวลาเรา parry ได้เราก็จะได้1 AP แต่ว่าเราก็จะโดน damage หนักขึ้น แต่เรากะว่าจะไม่โดน damage ใช่ไหมเราก็ใช้อันนี้ได้ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ หรือว่า confidence ก็ได้ เอออันเนี้ย ตัวเราไม่ต้อง heal ก็ได้นะครับ แต่ว่า เราจะ โดน damage ลดลง 50% ถ้าเราพลาด แต่อันนี้ก็จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่ เพราะว่าบางทีมันก็อาจจะมีพลาดบ้างเนาะ parry อ่ะแต่ถ้า parry แม่นๆอาจจะใช้อย่างอื่นอย่างเช่นอันนี้ Energizing Parry ก็ได้ อย่างเงี้ยเวลาเรา parry ได้ปุ๊บเราก็จะมีเพิ่ม 1 AP ได้ 1 AP เลย ก็ใช้ได้เหมือนกัน ของที่เป็นประเภท parry ใช้ได้หมดเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็จะเป็น At Death Door แต่อันเนี้ยจะใช้ยากหน่อยเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าเราเลือดต่ำกว่า 10%เราจะสามารถโจมตีหนักขึ้น 50% นะครับ ซึ่งมันทำให้ damage เรารุนแรงขึ้น แต่ต้องแลกมาด้วยการเสี่ยงชีวิต แต่ถามว่าถ้าเกิดสมมุติว่าทำไงให้เลือดต่ำกว่า 10%ไม่งั้นเนี่ยบางทีศัตรูมันบางตัวมันตีเราทีเดียวตาย อาจจะใช้คู่กับ skill นี้ก็ได้ลุงยกตัวอย่างเฉยๆนะ ดูนะ มันจะมี skill หนึ่งที่มีชื่อว่า Overload เนี่ย Overload เวลาเราใช้ปุ๊บ มันจะเพิ่ม rank เราขึ้นไปเป็น rank A เลย แล้วก็เติม AP ให้เราเต็มด้วย แต่เลือดเราจะลดลงไปเหลือ1เหลือ1นะ เพราะนั้นถ้าเราเลือดลดเหลือ1แสดงว่ามันต่ำกว่า 10%แล้วใช่ไหมพอมันต่ำกว่า 10%เราก็มาใส่ตัวนี้ At Death Door มันก็ทำให้ damage เราหนักขึ้น 50%แต่เราต้องมั่นใจนะครับว่าเราจะไม่โดนตี เพราะว่าเราเหลือ1เราตีเราดับแน่นอนถ้าเราโดนเข้าไป ทีนี้มันก็ต้องมีพลาดบ้าง ถ้าเราพลาดเราอาจจะใช้เป็นลักษณะของ Pictos ตัวอื่นที่เป็น support เพื่อนผสมอย่างเช่น เป็นตัวนี้ Energizing Death สมมุติว่าเราโดนตีตายไปแล้วเพื่อน พอเราตายปุ๊บเพื่อนเนี่ยจะได้ 4 AP เลย ทุกคนจะได้ 4 AP หมดเลย หรือใช้ Healing Death ก็ได้ ถ้าเราพลาดไปปุ๊บเรา parry พลาดแล้วเราตาย เพื่อนเราเนี่ยก็จะได้พลังชีวิตกลับมาได้เลือดกลับมาเต็ม อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน อยู่ที่วิธีการเล่นนะครับ ตัว Verso ก็จะประมาณนี้ ไม่ได้มีmechanic เข้าใจยาก แต่ว่าการจะทำให้เป็น perfect แล้วได้ rank สูงๆอ่ะก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่ง มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่ต้องพิจารณาคือเรื่องของอาวุธจะสังเกตว่าอาวุธเนี่ยใช้เป็นอาวุธของ Gustave เก่า โดยที่มันจะมีเรื่องของ rank เนาะ มันจะมี rank พูดถึงในแต่ละอาวุธนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยที่ Gustave เคยใช้อย่างเงี้ย ตัวเนี้ยมันจะบอกว่าจะไม่มีการเสีย rank เวลาเราโดนโจมตีนะครับ จากศัตรูตัวเล็กๆ อย่างเงี้ยเป็นต้น มันก็จะมีบอกในแต่ละอาวุธนะครับ ว่าอาวุธไหนมันจะให้ผลอะไรมันเกี่ยวกับ rank ซะส่วนใหญ่นะครับ พวกนี้มันจะพูดถึง rank หมดเลย อย่างอันเนี้ยกาเซโซเนี่ย เวลาเราติดคีเราตีติดคีเราจะได้ perfection หรือจำนวนฮิตเพิ่มมา1ฮิตเสมอเวลาติดคีเพราะนั้นถ้าเรา build cri แรงๆใช่ป่ะ cri เราติดง่าย มันจะทำให้เราถึง rank ที่ต้องการได้เร็ว ถ้าเราใช้อาวุธอันนี้เป็นต้นเห็นไหม อันนี้อย่าง แลนเซลัม มันจะบอกว่า rank เนี่ยไม่มีทางต่ำกว่า C ถ้าเราใส่อันนี้เข้าไป เวลาเราเริ่มการต่อสู้ปุ๊บ เราจะไม่มีทางต่ำกว่า C เลยนะครับ ลงมา D ไม่ได้มันจะต่ำสุดแค่ C อย่างเงี้ย เพราะนั้นก็ลองเลือกใช้อาวุธกันดูครับ มันนอกจากจะเป็นตัว skill แล้วพิกทอสแล้วอาวุธเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ Verso จะต้องคำนึงถึงเมื่อเทียบกับตัวอื่นๆนะหลาย ๆ ตัวก็ใช้อาวุธแหละแต่ตัว Verso เนี่ยก็ต้องคำนึงถึงเยอะหน่อย นะครับ ประมาณนี้ ก็ Verso เข้าใจไม่ยากครับ แต่ว่าการทำให้มัน perfect ให้ได้ตามที่ต้องการก็ไม่ใช่เรื่องง่าย การรักษา rank ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะโดนตีทีหนึ่ง rank มันหายเลย มันไม่ได้หายแค่จำนวน hit perfection ที่เราทำนะครับ โอเคก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ มันเข้าใจไม่ยากเลยไม่อยากอธิบายเยอะเท่าไหร่ คิดว่าทุกคนน่าจะพอเดาและเข้าใจได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ถ้ามีคำแนะนำหรือว่าต้องการแชร์ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ Verso ก็สามารถทำได้ใต้คลิปลุงได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผมสำหรับ Uncle GAG ลุงกากนัก เดินทางขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย